สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน สาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะนำเสนอกันในเรื่อง แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง ซึ่งคุณครูการสุดาจะเป็นผู้นำเสนอบทเรียน จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้ นักเรียนสามารถบอกจำนวนที่หายไปในแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละหนึ่ง และทีละสิบได้ถูกต้อง นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าหนึ่งร้อยเอ็ด หัวข้อ สิบจุดเก้า แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง จากภาพ สังเกตการเพิ่มขึ้นของจำนวนต่อไปนี้ จำนวนนะคะ หก เพิ่มขึ้นหนึ่ง เป็นเจ็ด เพิ่มขึ้นหนึ่ง เป็นแปด เพิ่มหนึ่ง เป็นเก้า เพิ่มหนึ่ง เป็นสิบ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง และ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ดูอีกครั้งนะคะ จำนวน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เพิ่มหนึ่ง เป็นยี่สิบสอง เพิ่มหนึ่ง เป็นยี่สิบสาม เพิ่มหนึ่ง เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ดังนั้นจำนวนที่อยู่ขวามือ ก็คือ ยี่สิบสี่ เพิ่มหนึ่ง เราก็จะได้เป็นจำนวน ยี่สิบห้า นั่นเอง ใช่ไหมคะ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป ดูแบบรูปนะคะ ชุดที่หนึ่ง สามสิบหก เพิ่มหนึ่ง เป็นสามสิบเจ็ด เพิ่มหนึ่ง เป็นสามสิบแปด เพิ่มหนึ่ง เป็นสามสิบเก้า และเมื่อเพิ่มอีกหนึ่งจากสามสิบเก้า ก็จะเป็นจำนวนอะไรคะ สี่สิบ นะคะ ดูชุดที่สอง ห้าสิบแปด เพิ่มหนึ่ง เป็นห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า เพิ่มหนึ่ง เป็นหกสิบ หกสิบ เพิ่มหนึ่ง เป็น จำนวนอะไรคะ หกสิบเอ็ด นะคะ เมื่อหกสิบเอ็ด เพิ่มอีกหนึ่งก็จะเป็น หกสิบสอง มาดูแบบรูปข้างล่างนะคะ ชุดที่สาม จำนวนนี้เราทิ้งไว้ก่อนนะ เรามาดูตรงนี้ก่อน แปดสิบแปด เพิ่มหนึ่งเป็น แปดสิบเก้า เพิ่มหนึ่งเป็น เก้าสิบ เพิ่มหนึ่งเป็น เก้าสิบเอ็ด นั่นก็คือเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ดังนั้นจากตรงนี้เพิ่มหนึ่งเป็น แปดสิบแปด จำนวน แรกที่อยู่ตรงนี้ก็คือ แปดสิบเจ็ด นะคะ สังเกตนะคะ ทุกแบบรูปนี้ทุกชุดนะคะ แบบรูปทุกชุดเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้น ทีละหนึ่งนะคะ ทีละหนึ่ง สังเกตการลดลงของจำนวนต่อไปนี้ จากแปดลดหนึ่งเหลือเจ็ด เจ็ดลดลงหนึ่งเหลือหก หกลดลงหนึ่งเหลือห้า ห้าลดลงหนึ่งเหลือสี่ ดังนั้นแปด เจ็ด หก ห้า และสี่ เป็นจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง และแปด เจ็ด หก ห้า สี่ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง เป็นแบบรูปเป็นชุดข้อมูลเป็นชุดตัวเลขที่เรียงกันไป แล้วแต่ละจำนวนจะลดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไปนะคะ ก็จะเป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง มาดูอีกชุดหนึ่ง ยี่สิบห้า ลดลงหนึ่งเหลือยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลดลงหนึ่งเหลือยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ลดลงหนึ่ง จำนวนตรงนี้นั่นก็คือ ถูกต้องนะคะ ยี่สิบสอง จาก ยี่สิบสอง ลดลงหนึ่งก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเราก็จะบอกได้ว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป สังเกตชุดข้อมูลนะคะ แบบรูปชุดแรก สามสิบเก้า ลดลงหนึ่งเหลือสามสิบแปด สามสิบแปด ลดลงหนึ่ง สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ลดลงหนึ่งเหลือสามสิบหก จากสามสิบหก เมื่อลดลงหนึ่ง ก็จะได้จำนวนเท่าไหร่คะ สามสิบห้า นะคะ ดูต่อไปชุดที่สอง หกสิบสอง นะคะ ถ้าลดลงหนึ่งจะได้เท่าไหร่คะ เฮ้ย ตรงนี้คือจำนวน ถูกต้องค่ะ ก็คือหกสิบเอ็ด เมื่อลดลงอีกหนึ่งก็คือหกสิบและเมื่อลดลงอีกหนึ่งก็คือห้าสิบเก้าลดลงหนึ่งก็คือห้าสิบแปด มาดู ชุดสุดท้ายนะคะ เป็นจำนวน ที่ลดลงทีละหนึ่งเหมือนกันนะคะลดทีละหนึ่งลดทีละหนึ่งนะคะ ดังนั้นจำนวนนี้เมื่อลดลงหนึ่งแล้วเหลือแปดสิบเก้านี่ดังนั้นจำนวนนี้คือจำนวนอะไรคะ ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือจำนวนเก้าสิบ เมื่อลดหนึ่งก็เหลือแปดสิบเก้าสังเกตแบบรูปทั้งสามที่เราทำกันมานะคะเป็นแบบรูป ที่ลดลงนะคะลดลงทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะคะ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่าง สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า จำนวนสุดท้ายคือ ห้าสิบนะคะก็เราดูแล้วสี่สิบหกเพิ่มหนึ่งเป็นสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดเพิ่มหนึ่งเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดเพิ่มหนึ่งคือสี่สิบเก้าและเมื่อเพิ่มอีกหนึ่งก็คือจำนวนห้าสิบ เราก็จะบอกว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ต่อไป ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด เป็น ลดหรือเพิ่มคะยี่สิบแปดมายี่สิบเจ็ดนั่นก็คือลดลงหนึ่ง ลดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบหกลดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลดลงหนึ่งนั่นก็คือจำนวน ยี่สิบสี่นะคะ เราก็จะบอกว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ ลดลงทีละหนึ่งนะคะ เหมือนกันนะคะ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่าง ดูโจทย์นะคะ เจ็ดสิบเจ็ด เป็นเจ็ดสิบแปดเป็นเจ็ดสิบเก้าสังเกตดูนะคะเพิ่มหรือลดคะ คือเพิ่มนะคะเพิ่มทีละหนึ่งดังนั้นจากเจ็ดสิบเก้าเพิ่มหนึ่งเติมอะไรคะ นั่นก็คือ จำนวน แปดสิบนะคะแปดสิบเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นแปดสิบเอ็ด ดังนั้นเราจะบอกว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ ถูกต้องนะคะ เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง จำนวนหนึ่งร้อยเป็นเท่าไหร่ไม่ทราบ แล้วก็เป็นเก้าสิบแปด เก้าสิบแปดก็เป็นเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดมาเก้าสิบเจ็ด เพิ่มหรือลดคะ ลดลง ลดลงทีละหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนนี้ก็ไปดูหนึ่งร้อยด้านซ้ายนะคะ หนึ่งร้อยลดลงหนึ่ง ก็จะได้จำนวนนี้คือจำนวน เก้าสิบเก้า นะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่เป็นไงคะ เพิ่มหรือลด ลดลงทีละหนึ่งนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า หกสิบสาม เราจะมาร่วมกันทำแบบฝึกหัดนะคะ หัวข้อ สิบจุดเก้า แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งและแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง ข้อหนึ่ง เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แสดงว่าเป็นแบบรูปที่ลดหรือเพิ่มคะ ถูกต้องเพิ่มขึ้นหนึ่ง ดังนั้น ยี่สิบสี่ เพิ่มหนึ่ง จำนวนนี้ก็คือ ยี่สิบห้า มาดูชุดที่สอง แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เพิ่มหรือลดคะ เป็นแบบรูปที่เพิ่มหรือลด ถูกต้อง นั่นก็คือแบบรูปที่เพิ่มขึ้น ดังนั้น แปดสิบเก้า เพิ่มหนึ่ง จำนวนนี้ก็คือ เก้าสิบ นะคะ มาดูชุดที่สาม ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เป็นจำนวนที่เพิ่มหรือลดคะ เพิ่มขึ้นหนึ่งนะคะ ดังนั้น ห้าสิบเก้า เพิ่มหนึ่งก็คือ หกสิบ นะคะ เพิ่มอีกหนึ่งก็หกสิบเอ็ด ชุดสุดท้าย เจ็ดสิบสอง ตรงนี้เท่าไหร่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ดูสองจำนวนนี้ จาก เจ็ดสิบสี่ เพิ่มใช่ไหมคะ เพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้า แสดงว่าเพิ่มหนึ่งนะคะ ดังนั้นเรากลับมาตรงนี้ เจ็ดสิบสอง เพิ่มอีกหนึ่ง ดังนั้นจำนวนนี้นั่นก็คือ เจ็ดสิบสาม ใช่ไหมคะ มาดูจำนวนสุดท้าย เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้น เจ็ดสิบห้า เพิ่มหนึ่งก็คือ เจ็ดสิบหก นะคะ สังเกตทั้งหมดนี้คือแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง มาดูข้อสอง เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูป หกสิบแปด หกสิบเจ็ด หกสิบหก หกสิบห้า เป็นแบบรูปของจำนวนที่เป็นไง ลดหรือเพิ่ม ลดลงทีละหนึ่ง ดังนั้น หกสิบห้า ลดหนึ่ง ก็จะเหลือ หกสิบสี่ ใช่ไหมคะ ดูชุดที่สอง ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ สี่สิบเก้า ดูแล้วคือแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ หนึ่ง ดังนั้น สี่สิบเก้า ลดหนึ่ง ก็คือ สี่สิบแปด นะคะ มาดูแบบรูปชุดที่สาม สามสิบเก้า แล้วคืออะไร สามสิบเจ็ด สามสิบหก สามสิบห้า ดังนั้นสรุปแล้วชุดนี้ก็คือแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง สามสิบเก้า ลดหนึ่ง นั่นก็คือ สามสิบแปด นะคะ สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงใช่ไหมคะ ลดลงหนึ่ง สี่สิบเอ็ด ลดลงหนึ่งก็คือ สี่สิบ ใช่ไหมคะ สี่สิบ ถ้าลดลงอีกหนึ่งก็คือ สามสิบเก้า และเมื่อลดลงอีกหนึ่งก็เป็นจำนวน สามสิบแปด สังเกตนะคะ ทั้งหมดนี้คือแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ หนึ่ง หน้า หกสิบสี่ นะคะ เติมตัวเลขที่หายไปในแบบรูปและเขียนคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่าง อ่า ดูนะคะ จำนวน เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เป็นแบบรูปของจำนวนที่ทำอะไร ลดหรือเพิ่มคะ ถูกต้อง เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง จาก เก้าสิบเก้า เพิ่มหนึ่ง ก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย นะคะ เราก็จะมาสรุปตรงนี้ว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปชุดที่สองนะคะ สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบ เป็นยังไงคะ เพิ่มหรือลดคะ ลดลงนะคะ ดังนั้น สามสิบ ลดหนึ่ง ก็คือ ยี่สิบเก้า สรุปเป็นแบบรูปของจำนวนที่ เป็นไงคะ เติมคำว่า ลดลงทีละหนึ่ง ต่อไปนะคะ ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด เพิ่มหรือลดคะเนี่ย ถูกต้องค่ะ ลดลงนะคะ ก็จะเป็น ต่อไปก็ ห้าสิบ ลดลงอีกหนึ่งก็คือ สี่สิบเก้า และลดลงอีกหนึ่งก็จะได้จำนวน สี่สิบแปด ก็สรุปตรงนี้ว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ เติมคำว่า ลดลงนะคะ ทีละหนึ่ง อ่าเหมือนกันนะคะ เราจะเติมคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงในช่องว่างด้วยนะคะ เติมตัวเลขด้วยนะคะ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด เพิ่มหรือลดคะ เพิ่มขึ้นหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เพิ่มอีกหนึ่งก็เป็น หกสิบเก้า เพิ่มอีกหนึ่งก็คือจำนวน เจ็ดสิบ และเมื่อเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็น เจ็ดสิบเอ็ด ดังนั้นเราจะบอกตรงนี้ว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่ เพิ่มขึ้นนะคะ ทีละหนึ่ง มาดูสุดท้ายนะคะ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง เพิ่มหรือลดคะ เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งใช่ไหมคะอ่ะ เมื่อเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง แสดงว่า จำนวนด้านซ้ายก็ต้องน้อยกว่า จะมีจำนวนนี้ที่มันเพิ่มแล้วเป็น แปดสิบ จำนวนนี้ก็คือเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมคะ และจำนวนสุดท้ายก็เพิ่มอีกหนึ่ง ก็จะเป็นจำนวน แปดสิบสาม ก็สรุปว่าเป็นแบบรูปของจำนวนที่เป็นไงคะ เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ มีภาระงาน ให้นักเรียนทำแบบตรวจสอบความเข้าใจ ตรงนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนในหน้าหนึ่งร้อยสี่นะคะ ลองกลับไปทบทวนทำเอง ถ้าน้องทำถูกต้องแสดงว่าน้องเข้าใจ ประเมินตัวเองได้เลยว่าเราเข้าใจในเรื่องนี้นะคะ ถ้ายังทำไม่ถูกต้องก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็แก้ไขนะคะ นี่เป็นงานที่มอบหมายให้ทำนะคะ สรุปบทเรียน สิ่งที่ได้เรียนรู้ หนึ่ง แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง เช่น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และข้อที่สองที่น้องเรียนรู้นะคะ แบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่ง เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะของการลดลงทีละหนึ่ง เช่น สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบหก นะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ